สวัสดีครับ Hornet Cable ครับ คลิปนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเกม NFT นะครับ แนว Turn Base คล้ายๆกับ Axie Infinity นะครับ ชื่อว่าเกม Dracoo Master นะครับ วันนี้จะมาพูด Pitch Deck นะครับ ก็คืออธิบายถึงตัวเกมว่าเป็นเกมยังไง โทเค็นยังไงใช้กี่ตัวเล่น เป็นเกมแนวไหนเนอะ แล้วก็ช่วงนี้ขายขายตัวละครเปิดกล่องอะไรยังไง มีการผสมเขาเรียกว่าอะไรผสมพันธุ์นะครับ เพื่อให้ออกไข่เนี่ยเป็นแนวแนวไหน แล้วก็ราคาแต่ละตัวที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้เป็นยังไง รวมถึง roadmap ด้วยนะครับ ก็จะมาพูดโดยรวมเลยนะครับ ในจาก Pitch Deck เลยละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปนะครับ อ่ะ อันแรกเลยนะ ผมกดเข้าไปที่ Pitch Deck ก่อนนะครับ ชื่อเกมคือ Dracoo Master นะครับ รันอยู่บน Binance Smart Chain นะครับ หรือ BSC นะครับ ก็อ่ะผมไล่ต่อไปนะครับ ก็เป็นเกมที่เล่นได้ทั้งคนเดียวแล้วก็แบบ PVP นะครับ มีการ์ดกว่า สามร้อย ใบนะครับ มีเผ่าพันธุ์ มีธาตุต่างๆเนี่ยเก้า Unique Race นะครับ เก้า เก้า แบบนะครับ ก็เป็น Turn Based Card นะครับ คล้ายๆกับ Axie เลยก็คือเป็นในเชิง Real Time แต่ตาหนึ่งก็จะมีเวลาประมาณ สามสิบ วินะครับ ให้เราลงการ์ดนะฮะ แล้วพอเลือกอะไรเสร็จใช้มานาเสร็จหมดปุ๊บ ก็ผัดไปที่ตาของอีกฝ่ายนะครับ ซึ่งต้องใช้ตัวละครทั้งหมด สาม ตัวในการเล่นนะครับ และแต่ละตัวก็จะมีความแตกต่างกัน มี skill ที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดในต่อๆไปนะครับ โอเคอ่ะ นี่นะครับ ที่อธิบายก็คือเป็น Turn Base นะครับ แล้วก็ถ้าเล่นคนเดียวเนี่ย เราจะลุยไปจะลุยด่านที่เขาเรียกว่า Sacred Sacred Peak เนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าเราผ่านหอคอยชั้นสูงๆเนี่ย เราก็จะได้ผลตอบแทนได้มากขึ้นนะครับเนี่ยเราจัดมังกรไปลุยหอคอยเนี่ยถ้าเราเก่งเราจัดทีมดีอะไรอย่างดี เราก็ไปหอได้สูงขึ้นนั้นเราก็จะมีรางวัลมาเป็นโทเค็นของของตัวเกมนะครับ แล้วก็รวมถึงไอเทม NFT ต่างๆ ที่เขาจะ drop ด้วยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นเป็นอธิบายเรื่องการ์ดนะฮะว่าเนี่ยอันนี้เป็นแนว roguelike roguelike ก็คือแต่ละตาที่เราเล่นกับคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะไม่ซ้ำเดิมนะครับ ก็คือเอ่อเราจะได้อัปเกรดหรือเงื่อนไขในตานั้นๆเนี่ยที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วพอเราเล่นจบไม่ว่าเราจะชนะเยอะหรือชนะน้อยเราก็จะได้โทเค็นมาเพื่อเอามาอัพการ์ดของเราเนี่ยใบใบความสามารถของชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนของมังกรเราเนี่ยให้มันเก่งขึ้นได้นะครับ ก็ประมาณนี้คือแนว roguelike ที่เขาอธิบายในหน้านี้นะครับ พอเราเก่งขึ้นเราก็จะไต่ หอคอยได้ชั้นสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เนี่ยมันก็จะมีอธิบายว่า เนี่ยเนี่ยถ้าเรา ยังไม่เก่งนะเราก็อาจจะอยู่ที่ชั้นศูนย์ถึงสองร้อยเมตรเนี่ยความสูงจากระดับน้ำเนี่ยนะ อ่าก็จะเป็นด่านแรกชื่อว่า Guardian Frosted Rune นะครับ ยิ่งสูงก็จะยิ่งยากแล้วก็เนี่ยชื่อด่านมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อ่ะอันต่อมาก็คืออ่ะที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ก็คือ อ่า ในแต่ละแต่ละแต่ละตาที่เราเริ่มเล่นเนี่ย เราจะเลือกมังกรของที่เรามีสามตัวนะครับ แล้วก็สู้ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีอ่าเนี่ยเป็นเส้นทางนะครับก็คือเป็น ของรางวัลที่เราจะได้ หรือว่าอ่ะถ้าสมมติเราเริ่มตรงนี้นะครับข้างบนคือเป้าหมายเราเนอะ ครั้งแรกเราจะสู้ monster จากฝั่งไหนมีให้เลือกสี่ทาง ถ้าสมมุติเราเลือกทางนี้นะครับ เราชนะตาต่อไปเนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะ ไม่ใช่มีโอกาสสิได้เจอเลยนะครับได้เจอกล่องสมบัติซึ่งเอามาอัปเกรด ทีมของเราได้อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะพอเราเราได้ของเสร็จเราจะไปทางไหนไปสู้กับมอนต่อไหมหรือว่าจะไป question mark ซึ่งก็ไม่รู้ว่า question mark เนี่ยจะเจออะไรอยู่ณภายภาคหน้านะครับ อ่าประมาณนี้นะก็คือที่ผมบอกว่าแต่ละตาเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะไม่การเล่นกับคอมพิวเตอร์เนี่ยมัน ไม่ไม่เบื่อนะเพราะว่ามันแตกต่างกันไปเรื่อยๆอ่าทีนี้อันนี้ก็พูดว่าแล้วก็เป็นการจัดทีมจัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องให้มัน support กันเนอะใช้ combo ได้ อ่าแต่แต่ละ turn จะมี mana อยู่สามนะฮะตรงนี้นะฮะก็แล้วก็ Card ก็จะใช้ใช้ mana crystal ตรงเนี้ยเราก็ต้องบริหารอย่างดีว่าคู่คู่ต่อสู้แพ้ธาตุอะไรยังไงเขาสาย heal ไหมเราก็ต้องใช้ skill ที่แบบ ลบ อะไรกันไม่ให้ถูกคู่ต่อสู้ heal อะไรประมาณนี้ debuff อันนั้นอะไรประมาณนี้นะฮะ คร่าวๆเนอะ อันนี้ก็อธิบายว่า เออเนี่ยถ้าเราเป็นแนว roguelike ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับว่ามัน มันแตกต่างกันไปถ้าชนะก็จะได้เนี่ยโทเค็นชื่อว่า บี เอ เอส นะครับ Big Amber Stone อันนี้เป็นโทเค็นไว้สำหรับมีไม่จำกัดนะครับมีไว้สำหรับอัพอ่าอัพ มังกรของเรานะฮะหรือจะได้ของขวัญก็ได้กล่องกล่องกล่องของรางวัลอะไรเงี้ยนะครับมีอยู่สองอย่างถ้าเราเล่นแบบ คนเดียวนะครับ ก็คือเจอคอมพิวเตอร์นะก็จะได้โทเค็นอันนี้ซึ่ง บี เอ เอส เนี่ยไม่ใช่โทเค็น โทเค็นอ่า governance นะครับโทเค็นหลักของเกมตัวหนึ่งจะชื่อว่า ดี อาร์ เอ นะครับอันนั้นเราจะเอามาใช้พวกผสม ผสมพันธุ์มังกรได้แล้วก็พวกโหวตทิศทางเกมพวกเอาไป stake อะไรอย่างนั้นจะเป็นอีกเหรียญหนึ่งแต่อันนี้ถ้าเล่นคนเดียวจะได้ บี เอ เอส นะครับเป็นเหรียญเหรียญเหรียญรองของมันนะครับผม อ่ะ ต่อไป เนี่ยอันนี้พูดถึงการ PVP นะครับ ต่อไปเนี่ย เราก็ต้องนอกจากเล่นคนเดียวเราก็สามารถที่จะเจอกับผู้เล่นคนอื่นได้นะครับ พอชนะผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งไม่เหมือนกันนะครับ ก็อ่านี่ไม่มีเขียนนะเอาเป็นว่าผมอ่านมาเพิ่มให้ คือมันจะได้เป็นเหรียญ ดี อาร์ เอ ด้วยนะครับ ก็คือเป็นเหรียญเหรียญของอ่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะ เป็นเหรียญหลักของตัวเกมเลยนะครับ เอาไปใช้งานได้หลากหลายมากกว่าไป staking ก็ได้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็เขาก็พูดถึงว่าเออตัวเกมเนี่ยมีกิลด์ด้วยนะ มีกิลด์ตั้งเป็นสมาคมได้ มีลำดับกิลด์ตั้งกลุ่ม guild war ก็ได้ไปสู้กับกิลด์อื่นนะครับ มี airdrop ให้คนในกิลด์ด้วย แล้วก็มีอ่า income นะครับ รายได้ให้เข้ากิลด์ด้วยนะครับ มีทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์นะ อันนี้ก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ ยัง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 ไม่มีเอ่อยังยังยังไม่ได้เห็นตัวอย่างนะว่าเป็นยังไง แต่เขาก็อธิบายว่าเออมันมีนะระบบกิลด์นะครับ อ่า นี่นี่นี่หน้านี้นี่เองนะครับ ที่ผมว่าไปอ่านเจอตรงไหน เนี่ยถ้าเล่นกับคนเดียวเล่นกับคอมพิวเตอร์นะฮะแบบตะลุยหอคอยเนี่ย จะได้เหรียญ บี เอ เอส กับกล่องสมบัติ แต่ถ้า PVP เนี่ยคุณจะได้เหรียญ ดี อาร์ เอ ด้วยนะครับ แล้วก็เหรียญ บี เอส นะครับ สองอันเนี่ย บี เอส เนี่ย บี เอส หรือ บี เอส อ่ะแล้วแต่อ่านแล้วกันนะ อ่า ซึ่งมันก็แตกต่างกันนะครับ ผมว่า ดี อาร์ เอ น่าจะมีค่ามากกว่านะครับ โดยส่วนตัวนะ แต่จริงๆ ถ้าจะเล่นเกมให้ไปผ่านด่านลึกๆเนี่ย ก็ต้องใช้ทั้งสองเหรียญแหละ แต่ ดี อาร์ เอ เอาไปผสมพันธุ์เราก็อาจจะได้เป็นรายได้เข้ามาหาตัวเราได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าเขาก็บอกว่าเออเป็นมีรายได้สูงนะ มีเนี่ยได้มาจากลง arena ดี อาร์ เอ เอาไปผสมพันธุ์มังกรนะครับ การเล่น arena จำเป็นต้องมีอ่าค่าเข้านะฮะต้องมีจ่ายค่าเข้าด้วยถึงจะไปเจอผู้เล่นคนอื่นได้นะครับ อ่า นี่ก็อธิบาย อธิบายว่าแต่ละเหรียญเป็นยังไงนะ ดี อาร์ เอ เนี่ยมีจำกัดนะครับ เอ่อ สองพันหนึ่งร้อย ล้านเหรียญนะครับ บี เอส มีไม่จำกัดนะครับ NFT มีจำกัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งมังกร แลนด์ สิ่งของหรือตัวละครมีจำกัดนะฮะ อ่านี่อธิบายถึงระบบการผสมพันธุ์นะครับ หรือ breeding นะครับ ต้องใช้ ดี อาร์ เอ แล้วก็ บี เอส เออใช้ สอง อันเลยเหรอ อ่าผมเมื่อกี้ใช้ บี เอส ด้วยนะครับ แต่หลักๆ คือที่แตกต่างคือต้องใช้ ดี อาร์ เอ ด้วยนะ ต้องมีเหรียญ ดี อาร์ เอ ด้วย มังกรตัวหนึ่งนะครับ ผสมพันธุ์ได้ ห้า ครั้ง แล้วก็แต่ละในแต่ละครั้งยิ่งใช้เยอะๆเนี่ย ก็จะยิ่งใช้โทเค็นพวกนี้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถเทรดได้เอาไปขายหรือเอาไปปล่อยเช่าได้ในตลาดนะครับ โดยในการจะ ไข่จะฟักเนี่ยต้องใช้เวลา เจ็ด วันนะครับ ถึงจะเป็นมังกรตัวจิ๋วออกมาได้เนาะ แล้วก็ อ่ามันก็บอกว่า ดี อาร์ เอ เนี่ยกับมังกรอะไรพวกนี้มีจำกัดนะครับ อ่ะมาพูดถึงตัวมังกรดีกว่า มังกรของเรานะ ก็จะมีชิ้นส่วน ในมังกรเราก็จะมีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างก็จะมีหกนะ อ่า horn ก็คือเขา spine คืออะไรคือ horn เออเขาเหมือนกันปะ ปีกส่วนปีกส่วนหางส่วนตัวส่วนตาอะไรเงี้ยก็จะมี ไม่เหมือนกันนะครับ เป็นชิ้นส่วนนะครับ ซึ่งจะมีความหายากอะไรเนี่ยไม่เหมือนกัน อ่าส่วน attribute ก็คือ เผ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ความสามารถหลัก อ่า stat อะนะ ก็จะมีอยู่สามอันคือ strength แข็งแกร่ง stamina นะครับ ความ เขาเรียกว่า stamina อธิบายไงดี tough toughness ก็คือความถึก <laughs> อ่ะละไว้ก่อนนะครับผมก็อันนี้ยังไม่เคยเล่นนะว่ามันยังไง strength ก็ผมก็เดาว่าน่าจะเป็นโจมตีแรงอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นความถึก อันนี้น่าจะเป็นแบบ feel ความเหนื่อยล้าอะไรเงี้ยนะ อาจจะทำให้ ใช้ skill หรืออะไรเงี้ยได้มากขึ้นนะเดาๆอ่ะมันยังไม่ไม่อธิบายนะ อ่าเผ่า race นะครับเมื่อกี้ attribute ที่บอกนะ มีสาม หกชิ้นส่วน มีสี่มีสี่ Card ผสมกันได้ แล้วก็มีหก หก race ก็น่าจะเป็นพวกไฟ น้ำไม้สว่างกลางมืด แล้วก็ steel นะฮะ steel ที่แปลว่าเหล็กนะครับ หกอัน มางานนี้เนี่ยนี่มาอธิบายเลย พูดถูกด้วยเมื่อกี้ light นะครับ light คือแสงสว่างนะครับ เกี่ยวกับพวก ซี ซี หรือแบบ disable คู่ต่อสู้นะ ควบคุมควบคุม แบบ stun อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้ตาบอด อะไรประมาณนี้นะ เป็นพวกแบบเอ่อ debuff นะครับ Dark นี่จะเป็นตัวที่ช้าหน่อยนะครับ slow นะครับ ช้าแต่โจมตีแรงมากนะครับ ส่วนอ่า grass ก็คือ หญ้านะ ก็คือเป็นสาย heal นะ เป็นพวก heal แล้วก็ เอ่อเนี่ยแหละ ปกป้องทีมเรานะครับ Fire นี่จะเป็นสายตีนะครับ แล้วก็ ทำแผดเผาคู่ต่อสู้แล้วทำให้มี debuff แบบ debuff ไฟ อยู่กับตัวคู่ต่อสู้นะครับ ทำให้แบบเสียเลือดเรื่อยๆอะไรเงี้ย น้ำนี่จะเป็นแบบพวกล้างล้าง buff นะครับ ล้าง buff จั่วเยอะ แล้วก็แบบ support โดยรวมนะครับ Steel ที่แปลว่าเหล็กเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับสะท้อน damage แล้วก็ต้านทาน buff นะครับ ก็คือใช้ใช้ใช้ skill สะท้อนอะสะท้อนแล้วก็แบบติด buff ยากอะไรเงี้ย เป็นคล้ายๆแบบตัวแท้งนะครับ เขาว่า your team shield ที่แปลว่าโล่คือคล้ายๆตัวแท้งอะไรเงี้ย อ่ะก็จะมีอยู่หกอัน การ์ดในการ์ดนี่จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีอ่ะซ้ายบนก็คือ energy ที่จะใช้นะครับ เลขหนึ่งก็คือเสียหนึ่ง energy นะครับ attribute ก็จะบอกว่าเป็นไฟอะไรเงี้ย แสงหรืออะไรเงี้ยนะครับ ไทยก็จะบอกว่าการ์ดนี่เป็นการ์ดระดับจู่โจม การ์ดเวท การ์ด status อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็สีเขียวสีฟ้าก็เป็นความหายากของของการ์ดนั้นๆนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะอยู่อยู่กับว่ามังกรเรามันชิ้นส่วนที่เรามี สมมติส่วนเขาเรามีเป็นแบบ Legendary Card มันก็น่าจะเป็นแบบ Legendary อย่างเงี้ยนะครับ อ่านี่นี้จะพูดว่าเราจะได้การ์ดมาไอได้มังกรมายังไงนะ อ่า Summoner Summoner ก็คือ Summoner คือมันจะมีมังกรสามตัวกับ Summoner อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือเป็นเหมือนคนดูแลมังกรอะไรอย่างงี้ป่ะ ประมาณนั้นนะ ซึ่งก็จะบอกว่าเออก็ซื้อได้จาก market ยางกาเปิดกล่องอะไรเงี้ยนะ ซึ่ง Summoner นี่ก็จะเป็น NFT เหมือนกันนะครับ ก็จะมีแบบทั้งแบบหายากแบบคนวาดพิเศษ collab กับ super artist ต่างๆ อะไรเงี้ยนะ อ่าเนี่ยอ่านี้ที่พูดเมื่อกี้ก็ยกนิ้วอยู่ตั้งนานอ่ารูปนี้นะครับ Leader ก็คือหัวหน้าทีมนะครับ แล้วก็มังกรสามตัวนะ มังกรสามตัว อันนี้ Digital Unique โอเค มันก็จะบอกว่าแต่ละตัวก็จะมีอย่างที่บอกนะ มีชิ้นส่วนอยู่หกอันนะครับ ถ้ามาผสมกันมันก็ได้ของพ่อของแม่มาก็ต้องมาลุ้นว่าอันไหนจะเป็นยีนเด่นยีนด้อยอะไรเงี้ยผสมกันมีโอกาสเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อันนี้อันนี้บอกว่าการ์ดที่เรามีเนี่ย เราก็สามารถอัปเกรดได้นะครับ จากเลเวลหนึ่งเป็นเลเวลสามได้อะไรเงี้ย ก็ต้องอันนี้ก็คือใช้ใช้เหรียญ บี เอ เอส นะครับ ในการอัปเกรดการ์ดนะครับ ต่อมา Economy Economy ก็คือมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โทรศัพท์มาสักครู่สักครู่ โอเค ขอโทษทีครับ อ่ะ มาต่อ มาต่อ เราเทคเดียวเลยนะ เรา ไม่ได้นั่นต่อ เหรียญที่พูดว่ามี ยี่สิบ เอ้ย สองพันหนึ่งร้อย ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็แบ่งให้ใครบ้าง Pay to Earn ให้ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เยอะสุด Advisor ที่ปรึกษาทีมงานเท่าไหร่ ระบบ Staking ระบบ Ecosystem แล้วก็ Private Sale ให้นักลงทุนเท่าไหร่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ เราวิเคราะห์กันเองว่าเหรียญมันจะขึ้นจะลงนะ อันนี้เราจะไม่พูดเรื่อง Tokenomics เท่าไหร่ เพราะว่าเราจะพูดถึงระบบเกมมากกว่านะครับ ส่วนใครจะมาเต็งว่าจะโดนเหรียญจะขึ้นจะลงจะเทก็เดี๋ยว ลองวิเคราะห์กัน ดูอีกทีนะฮะ อ่า อันนี้ก็อธิบายไปนะครับ ว่าจะเหรียญที่ได้ที่เขาพูดเนี่ยจะจะโดนปล่อยเมื่อกี่เดือนผ่านมาแล้วจะขึ้น ขึ้นเป็นแนวชันแนวราบค่อยๆปล่อยทีเดียวหรือขึ้นชันๆก่อนปล่อยช้าๆก่อนแล้วค่อยปล่อยเร็วทีหลังอะไรเงี้ยนะ อ่า อันนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง marketplace นะครับ ก็คือ สถาน เอ่อ ที่ที่แบบตลาดนะ ตลาดซื้อขายก็จะมีทั้งในแล้วก็นอก ของระบบเกมนะครับ ก็เนี่ย อ่ะ มังกรตัวนี้นะครับ อ่ะ ผมอธิบายคร่าวๆแล้วกันที่ไปดู Origin นี่คือเป็นชุดแรกเลย เป็นมังกรชุดแรกที่ขายนะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้มันจะมี stat มีความสามารถที่เหนือกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนึงนะครับ ก็จะเป็นรุ่นหายากนะ Mystic เนี่ยยังไม่ ผมยังไม่เจอว่าอธิบายว่าคืออะไร ผมเดาว่าเป็นแบบ เป็นชิ้นส่วน เทพมากๆแล้วกันอะไรเงี้ยหรอมั้ง มันถึงมาเขียนตรงนี้เลยนะครับ อ่า ซ้ายบนก็เป็นนั่นนะนะครับ เป็น เป็น เป็นหญ้า เป็นไฟ เป็นน้ำ หรือเป็นอะไร อืม อันนี้ก็ พูดถึงว่ามีระบบให้เช่าด้วยนะ ให้เช่ามังกร เรา เรามีเลี้ยงมังกรอยู่เรา เราแบบ อยากปล่อยเช่าอ่ะ เออ มีหลายตัวนะครับ ให้คนอื่นเข้ามาเช่าเราได้ เราก็ได้เงินค่าเช่าไปนะครับ แต่ คนที่มาเช่าก็ได้เช่าไป สมมติจะใช้สามวัน เราก็ได้ค่าเช่าสามวันมา อีกสามวันเขาก็ต้องคืนเรานะครับ อันนี้ก็โหอธิบายเรื่อง เรื่องเนี่ยแหละ อ่า โมบาย ก็คือการ การที่จะผู้เล่นใหม่มาเล่นเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเล่นฟรีได้เลยนะ เขาบอกว่าเนี่ย เล่นฟรีได้แต่ใน เล่นได้แป๊บเดียวนะครับ เล่นฟรีได้แป๊บเดียว ถ้าอยากจะเล่นต่อนะครับ ต้องซื้อ Dracoo Pass นะครับ ซึ่งราคาทั้งหมด สิบ ดอลลาร์นะครับ ต่อเดือน เอ้ย ไม่ต่อ ต่ออาทิตย์ สิบ ดอล เก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ต่ออาทิตย์ ก็จะได้มังกรสามตัวมาเล่นนะครับ ซึ่งอันนี้สามารถซื้อได้เลยโดยไม่ต้องมีเหรียญคริปโตนะฮะ ที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นคลิปก็คือใช้เนี่ยหักผ่าน iOS Android Play Store อะไรเงี้ยได้เลย ก็จ่ายจ่ายเป็นเงินดอลลาร์ไปนะครับ เงิน เงินบาทอะไรเงี้ย แล้วมันก็แปลงกันเองอะของของ store นะของของไอ iPhone หรือ Android ปุ๊บ ก็จะได้มังกรมาสามตัวนะครับ มาให้เล่นได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ โดยเงินที่ได้พวกนี้ก็จะแบ่งให้คนที่ คนที่ปล่อยไอ้มังกรพวกนี้ให้มาเล่นเนี่ยแหละนะครับ สักครู่นะครับ โทษที อ่า ทีนี้ ถึงไหนแล้ว โอเค ทีนี้ถ้าอยากจะเล่น อยากจะเล่นต่อเนี่ยก็ ก็ ก็ซื้อ Dragon Pass ต่อก็ได้ หรือว่าถ้าเขาติดใจเขาจะไปซื้อ NFT มังกรของตัวเองมาเล่นก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น flow ว่าแบบ เออ คือ ตอน ตอนเริ่มเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมีอะไรลองเล่นดูก่อนก็ได้เล่นฟรี แล้วค่อยจ่าย Pass แล้วค่อยมาต่อกับ Wallet ตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่ง เนี่ยมันก็มีทั้งเลนส์ คือ อธิบายว่าผู้เล่นนะครับ ถ้าอยากเล่นก็จ่าย จ่ายเงินเงินนอกที่ไม่ใช่คริปโตมาเช่าก็ได้ หรือจะซื้อก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ สรุปคร่าวๆแล้วกันนะฮะ อ่า นี่ก็ อธิบายอะไรเนี่ย เป็นโชว์แล้วว่ามีโอ้ยหลากหลายนะ ผสมกันได้แบบ ผมมีตัวนิวเคลียร์ด้วยเวยรูปนิวเคลียร์ <laughs> ว่ามีหลายแบบเลยแล้วก็โอ้โหเยอะเยอะเยอะนะครับ หลากหลายมีมาตัวคล้ายพิกาจูเลยนะ แล้วก็จะบอกว่าเออบางรุ่นก็เป็นรุ่นพิเศษนะ โดยนักวาด collab กับ คนนี้คนนี้คนนี้ดังๆ อะไรเงี้ยมีลายทรงลายเซ็น ส่วนตัว summoner นะครับ ตัวตัวคนที่ไม่ใช่ที่ต้องอยู่ในทีมเป็นหัวหน้าทีมเนี่ยก็ก็จะมีเหมือนกันนะเป็น NFT เหมือนกัน แล้วก็มีแต่ละธาตุด้วยนะครับ ไม่ใช่แต่ละธาตุเออเป็นเป็น skill ของ summoner ซึ่งรูป ของ N ของ summoner เราเนี่ยมันก็จะลิงก์กันกับ skill ที่มีนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรตุ๊กตาของจริงก็ไม่ต้องมีแล้ว อ๋อ นี่ Blind Blocks ก็คือ อันนี้ก็จะบอกว่าเออพอ promo นะ ไปแจกกล่องเนี่ย ทั่วโลกเลยให้กับอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ให้กับยูทูบเบอร์ให้กับอะไรเงี้ย เพื่อที่จะแบบ ไปให้เป็นที่รู้จักนะครับ อันนี้ก็เป็น art แล้วว่าเฮ้ย concept art เป็นยังไงก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ เบิบจะจบแล้วเหรอเนี่ย อ่ะอันนี้เขาก็อธิบายว่าเกมนี้ปัญหาของเกมอื่นๆคืออะไร คือเล่นไม่สนุกนะครับ ความเสี่ยงสูง จากการจะเริ่มเล่นเนี่ยก็ยาก ต้องใช้เงินเยอะหรืออะไรเงี้ย แล้วก็แบบแบ่งการตลาดน้อยแล้วไม่ค่อยสนุก เล่นแล้วก็ไม่ balance ไม่อะไรเงี้ยมี bug นะครับ เขาบอกว่าเกมนี้จะ ไม่มีอะไรพวกนี้เลย เขาจะแก้ไขปัญหาให้นะครับ เล่นสนุก เล่นฟรีใช้เงินไม่เยอะอะไรประมาณนี้นะ เขาว่าทีมเขาก็มีประสบการณ์อย่างดีนะ เล่นแบบทีมงาน test มา ห้าร้อย ชั่วโมง ในโหมดเล่นคนเดียวนะครับ ทำให้เราดีไซน์ Card ได้ balance มีเอาเกมเมอร์เป็นที่ปรึกษา มีสามารถเล่นได้ทั้ง iOS Android และคอมพิวเตอร์นะครับ เล่นฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็จ่ายเป็นเงินดอลลาร์ได้เลยในการเล่นไม่ต้องมีกระเป๋าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ทีมงานก็เคย มีประสบการณ์ในหลายๆ ในหลายแขนงสาขาอะไรเงี้ย ทั้ง marketing ทั้งอะไรก็น่าจะทำได้ดีอะไรประมาณนี้ครับ ก็โมโมนี่ก็คือทีมงานเขานะครับ ให้อ่านผมก็รู้จักอะไรพวกเนี้ย รู้จัก Garena นี่แล้วกัน เคยเล่นนะฮะหลายเกมเลยหลายคน อันนี้ก็จะคุ้นเคยกับของเรานะครับ อันนี้เป็น roadmap นะ roadmap ก็คือแผนว่าเขาจะทำอะไรบ้างนะครับ อย่าง คิว หนึ่ง ตอนนี้ที่เขาทำเสร็จแล้วที่ผมเห็นก็คือระบบจำลอง ตอนนี้เป็น Alpha Test อยู่นะครับ ทดลองเกมเป็น Alpha แล้วก็มีระบบ Breeding ก็คือจำลองการผสมพันธุ์นะครับ มี Partnership อะไรเงี้ย มี Buy Box แจก มีเหรียญ ไอ ดี โอ ดี อาร์ เอ ด้วยนะ อันนี้ยังไม่มีนะ ณ ตอนที่ทำคลิปนะครับ มีระบบ มีมีระบบ แล้วก็จะเพิ่มระบบเล่นกับคอมพิวเตอร์ เรื่องคอมพิวเตอร์มา แล้วก็ beta ของ iOS และ Android นะครับ มาในเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า นี้เองนะครับ เดือนหน้าก็จะมีระบบเช่าแล้วนะครับ ระบบเช่าทั้งบนคอม แล้วก็บน iOS Android ในมือถืออะไรเงี้ย แล้วก็พฤษภาก็จะเป็นระบบ PVP และมีเผ่าใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะก็เดี๋ยวไปนั่งอ่านดูแล้วกันนะครับ ก็มีเรื่อยๆ เขาก็มีเท่าที่ดูมาก็อยู่ใน roadmap อยู่นะนะครับ ไม่ไม่หลุดนะ ไม่หลุด ก็คือเป็นไปตามที่บอกนะครับ ยังไม่มีอะไรโม้นะครับ อ่า จบแล้วนะฮะ ก็คือเนี่ยแหละ เดี๋ยวเอา full screen ออกก่อน ซึ่งณตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวจะมีขายเกมเนี้ยบน ขายขายกล่อง monster เนี่ยกำหนดได้คนละ สาม กล่องนะครับ กล่องละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ อยู่บน Binance Smart Chain Binance NFT เนี่ยนะครับ เข้าหน้า Binance NFT นะครับ แล้วกด Upcoming ไอ จี โอ นะครับ กด Enter เข้าไป ปึ้ง แล้วก็ไปที่ Buy Now ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมีให้ขายเนี่ย เราต้องมี บี เอ็น บี อย่างต่ำ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ถือไว้ แล้วจะเริ่มขายวันที่เก้าแล้ว วันที่เก้านี่แล้ว อีก อีก อีกไม่กี่วันเนี่ยฮะ วันสองวันเนี่ยนะฮะ มีแค่ สองพัน กล่องนะครับ กล่องละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะ คนหนึ่งได้สูงสุด สาม ticket แต่อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าคนมาล็อกไว้เยอะแค่ไหนนะ ถ้าคนล็อกเยอะ เราก็อาจจะได้แค่หนึ่ง ticket ก็ได้นะครับ โดยในกล่องก็จะมีมังกรสามสายใน lava ocean หรือ plant นั่นเองนะ ก็ใครจะสนใจจับจองมังกรนะฮะ ชุดแรกๆก็ไปลองดูนะฮะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวเกม Dracoo Master นั่นเอง สงสัยอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้คอมหลัก เพราะว่าคอมหลักวันนี้ที่ทำเนี่ยที่ว่างเนี่ยเน็ตดันล่มพอดีเลยต้องมาใช้โน้ตบุ๊กที่มี Wi-Fi นะครับ <laughs> ก็เลยต้องใช้ไมค์โน้ตบุ๊กนะ แล้วก็กล้องโน้ตบุ๊กนั่นเองก็งานตัดต่องานเสียงอะไรจะไม่ดีเท่าปกตินะครับ ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ